สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันอีกคือเก่าเนาะครับมื้อนี้ ตรงกับวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะครับ ขณะนี้เวลาประมาณบ่าย บ่ายโมง เกือบบ่ายสองนะครับ ผมว่าสิมาถ่ายคลิปตั้งมื้อเช้านี่ละ เท่าวันนี้ก็ได้มีเวลาว่างพี่น้องยากยากยากของกบ ถ้ามาเบิ่งตัวตู้กบตัวละสี่บาทพี่น้อง มาเอาเด้อพี่น้องตัวละสี่บาทนี่คัดได้คัดว่าใส่ไว้เด้อพี่น้อง งามงามพี่น้องเอ้ย กบมันยังมางามบาททุกใบแท้ เห็นบ่พี่น้อง มันอาจจะไม่ชัดปานใดเด้นี่ผมใส่มือถือถ่าย กล้องลืมเอามานำนะครับ เห็นบ่พี่น้อง นี่ เมื่อนั่นแล้ว เมื่อการกัดกันแล้วนี่พี่น้องง่ายแล้วเลย เอาไปสามารถเอา เอาไปเลี้ยงเยอะอาทิตย์หนึ่งหรือสองอาทิตย์นี่ขายตัว ขายใส่ถุงเลยกรอกถุงเลยพี่น้องนี่ กรอกถุง ห้าตัว สี่สิบบาทได้พี่น้อง โอ้ตัวใหญ่ก็มีพี่น้องใส่กรอกถุงได้เลยสบายสบายนี่ ก็ท่านก็มาซื้อเอารวดนี่ตัวละสี่บาทพี่น้องไปกรอกถุงได้เลย เดี๋ยวจะสิเฮ็ดนะครับนี่กบงามแล้วนี่ใหญ่แล้ว ประมาณอยู่ หกเจ็ดร้อยตัวนะครับชุดนี้ นี่รุ่น รุ่นใหญ่สุดนะครับ ของบอของฟาร์มเฮานะครับ <coughs> กำลังมึนนี่บ่ายสองนี่ เห็นบ่พี่น้อง <coughs> มันเป็นกบมันนั้น หรือว่าเดี๋ยวไปเฮ็ดพ่อแม่พันธุ์กันเลยพี่น้องเนี่ย มันสวยๆอยู่เนี่ยเป็นพ่อแม่พันธุ์ได้สบายเลย มันเป็นกบหัวปีนะครับ มันใหญ่แล้ว เป็นไดเนาะพี่น้องทั้ง อุดร ได้กบไปแล้วคือเงียบเลยเนาะน้องว่าซ้อ ทั้งไอ้พานกเข้ามันนั่นคือเงียบเลยพี่น้อง เงียบจิ๊บเลย นะครับอำเภอเมือง อำเภอเมืองอุดรมันก็เงียบเหมือนกันนะครับ คันได้เบิ่งคลิปแล้วก็ทักมาในเด้อพี่น้องเอ้ย เงียบเบิดมื้อนั้น เงียบเบิดบุรีรัมย์เป็นไงบัว <coughs> กบเศร้าไอ้บัวกบเรา ป่วย ติดเชื้อแล้วรักษาแล้วแล้วว่าเศร้าแล้วนะ <coughs> ท่านนี่เบิ่งรูปน้ำเราอยู่ท่านนี่ติดต่อเราอยู่ลืม หลายมื้อแล้วนะครับ ไอเด้พี่น้องไอเด้นี่ ถือแดดไอเลย ออกมาเหมือนกัน ผมก็ปรับดินแล้วนะครับเฮ็ดบ่อ เฮ็ดไอ้นั่น เฮ็ดบ่อกบนะครับเลย มื้อนี้ได้บ่อหนึ่ง ร้านเฮ็ดให้นะครับผมเฮ็ดบ่เป็น ใส่รถไถไถเอานะครับ สวยป่ะพี่น้องนี่ตัวละสี่บาทเด้อมาเอาเด้อพี่น้องกบตัวละสี่บาท เอาไปขายได้ทันทีนะครับ มีประมาณจักห้าหกร้อยตัวนี่แหละอยู่ในบ่อนี้นะครับ ส่วนอีกบ่อหนึ่งก็มีอีกคือกัน รวมแล้วประมาณพันกว่าตัวนะครับพี่น้อง รุ่นใหญ่นะครับ นี่คือกบตัวละสี่บาท บ่ทันถึงห้าบาทหรอก ห้าบาทนี่แปรคำทอคำปั้นหมดนะผมว่า อันนี้ก็สูสีนะครับ นี่เอามาให้เบิ้งพี่น้องเบิ้งเล่นๆนะครับเด้อพี่น้อง เบิ้ง แก่ง่วงนะครับ เอาคลิปนี้กระซันมีเด้อพี่น้องขอบคุณหลายเด้อที่ ติดตามมาโดยตลอดนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง ก่อนจากลากันอย่าลืมปลูกต้นตะไคร้แล้วอย่าลืมซับต้นตะไคร้ด้วยพี่น้อง กดซับตะไคร้กดไลค์กดแชร์เพิ่นว่า สวัสดีครับ